สวัสดีครับ วันนี้ ผมพาทุกคนมาดูลูกปลานะครับ เป็น สาย multicolor ที่ผมได้มา จากพี่ทั้งสองบ้านเอามาผ่า ลูกปลาก็ เท่าที่ดู ส่องไฟดูนี่ก็ พอสมควรนะครับ น่าจะมีสองร้อยตัว คอกนี้ชุดนี้เนี่ยผม ตั้งใจเอาไว้ในบ้านก่อน เพราะว่า ดูแลอากาศข้างนอกเนี่ย มันอาจจะเย็น ผมก็ เอาไว้ในบ้านก่อนละกัน แล้วเดี๋ยว ยังไงคอกนี้ อีก สี่ถึงห้า เดือนนะค่อยเจอกันครับ ว่า ต่อไปนี่อีก สักเดือนครึ่งสองเดือนนี่เดี๋ยวถ่ายน้ำเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีสำหรับคอกนี้ อันนี้ผมเอาพ่อปลาออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า ผมอยากจะรักษาเชฟพ่อปลาไว้นิดนึง ไม่อยากให้พ่อปลาอยู่ในนี้เนี่ย นี่ลายแดงเยอะมากเลย ผมใส่ไว้ ไม่รู้ว่า ลูกปลากับลูกไรนี่เลี้ยงอะไรกันแน่ ยังไงวันนี้สั้นๆครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ